ในวันที่ฉันได้จับมือของเธอครานั้น
ก้องสหรัฐสวมบทคุณเอื้อผู้ชายอบอุ่นหนุ่มในฝันของสาวๆ
ฉันเหมือนได้เห็น ทางเดินสู่หัวใจ
จับคู่ซีริต้าเจนเซ่นในบทเกณฑ์หลง คุณหนูไฮโซที่มองทุกอย่างสวยงาม
แต่จากตรง นี้
ในละคร
จะอีกไกลไหม
อย่าลืมฉัน
ค่ะ
จากมือเธอนั้น
<laughs> วันนี้นะคะแม้ว่าจะเป็นวันหยุดนะคะแต่ว่าห้องส่งของเราเนี่ยก็มีแฟนคลับของพี่เอื้อของเกณฑ์หลงเนี่ยนะคะมาทักทายกันเพียบเลยทีเดียว
ไป สู่ใจ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ก็พิสูจน์ได้ถึงกระแสความดังของคู่นี้อีกหนึ่งคู่ในอย่าลืมฉันนะคะ
ใช่ ค่ะรวมไปถึง SMS ของเราด้วยก็ส่งคำถามมาได้เลยนะคะถ้าเกิดพี่เอื้อมองเห็นก็จะตอบให้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่เอื้อแล้วก็
สวัสดี
สวัสดีค่
เกณฑ์หลงนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ะ
ค่ะพี่ก้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ศิริต้าเจนเซ่นนะคะขอถามหน่อยว่าตอนนี้ทั้งคู่นะไปไหนมาไหนเนี่ยกระแสที่เราเจอกับแฟนคลับเลยซึ่งหน้าเนี่ยเป็นยังไงคะ
ก็ถูกเปลี่ยนชื่อแล้วครับตอนนี้ไปไหนก็ถูกเรียกพี่เอื้อ
ค่ะ
พี่ก้องหายไปไหนไม่รู้ ครับก็เป็นพี่เอื้อไป ตอนนี้ถูกเปลี่ยนชื่อครับ
ค่ะ ค่ะ ศิริต้าล่ะคะ
เหมือนกันค่ะ ก็เรียกเกนหลง ชื่อจริงนี่จำไม่ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับพี่ก้องเลย
อืม
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็
ครับ
feedback หลายคนบอกว่าตอนแรกๆเนี่ยนะคะสงสารเกณฑ์หลงมากเพราะว่าเหมือนกับถูกเขมชาติเนี่ย
ค่ะ อืม
หลอกอะไรอย่างนี้ค่ะแต่พอดูไปดูไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ จะเริ่มหมั่นไส้แล้วค่ะ
ไม่อะชอบค่ะ
อ๋อ
คือหลายคน แซงตัวเองเป็นเกณฑ์หลงเยอะมาก
ค่ะ อืม ค่ะ ก็แต่เดี๋ยวต้องดูอาทิตย์นี้เลยนะคะ อาจจะเปลี่ยนใจเป็นไม่ชอบเกนหลงได้ค่ะ เพราะว่าจะมีฉากแบบเต้นแทงโก้กันเนอะ
อืม
คนก็จะเริ่มแบบหมั่นไส้อยากเป็นเกนหลงอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ทำไมคะมันใช่อยากเป็นเกณฑ์หลงเพราะอะไรคะ
ห้ามพลาดเลย เพราะว่ามันได้แนบชิดกับพี่ก้องมากๆค่ะ ได้แนบเนื้อแบบสุดๆค่ะ
อืม
โอ้ค่ะโอ้แล้วพี่ก้องอะคะ
พี่ก้องล่ะคะ
ครับ
กับฉากแทงโก้เนี่ยค่ะจะมีคนหมั่นไส้หรือว่ายังไงคะ
ก็ มีเพื่อนผู้ชายผมอิจฉาผมเยอะมากเลยครับ
ค่ะ
อืม
เพื่อนผู้ชายผมเวลาผมไปไหนตอนนี้เจอก็จะถามถึงแต่เกณฑ์หลง
จริงเหรอ
เป็นไงอยู่ใกล้เกณฑ์หลงเป็นไงบ้างเล่นละครกับเกณฑ์หลงทำใจยังไงเขาตั้งขนาดนั้นมึงอยู่ใกล้รู้สึกไงอะไรเงี้ย
มีคนถามว่าแล้วคุณเอื้อตัวจริงกับพี่ก้องเนี่ยเหมือนกันไหมคะหลายๆคนบอกว่าใกล้เคียงนะ
ก็อาจจะเป็นคนขรึมๆเงียบๆนิ่งๆเหมือนกันมั้งครับแต่ว่าพี่เอื้อนี่ไม่ใช่นักดนตรีผมเป็นนักดนตรี
อืม เออ
ตัวจริงมีเสน่ห์กว่าค่ะบอกเลย
ค่ะ
นี่
นี่
นี่ ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราคือตัวละครทุกตัวตอนนี้เราเห็นว่าแบบคนดูแล้วอินหมดเลยเนี่ยนะคะแต่ว่าในแง่ของการแสดงที่ออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะมันเป็นยังไงมันหนักไหมคะในการที่เรา รับบทเหล่านี้
ก็พูดถึงก็ไม่หนักมากนะครับเราก็ทำความเข้าใจกับบทก็เล่นไปตามบทก็มีผู้กำกับมีป้าแจ๋วคอยดูแลอยู่ ก็ว่าไปตามบทนะครับก็ไม่ได้ยากมากอะไร
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ของลิต้าล่ะคะ
ของลิต้าล่ะคะก็ เหมือนกับพี่ก้องค่ะ ก็คือว่าด้วยความที่บทดีนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ทีมงานทุกคนเก่งมากๆ แล้วก็คนจะชมเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมของเกณหลงเยอะมากๆเลย จริง ๆ ต้องขอบคุณทีมงานมากๆค่ะ ทั้งพี่ดา ทั้งป้าแจ๋ว แล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ คอยดูแลตลอดเลยค่ะ ในเรื่องหน้าผมเสื้อผ้าแล้วก็มันก็เลยออกมาดีมากๆเลยค่ะก็ได้รับเสียงตอบรับมาดีมาก
อืม
ต้องขอบคุณทุกเสียงตอบรับเลยนะคะ
ค่ะ
ดีใจมากๆเลยค่ะ
มีฉากไหนประทับใจหรือว่าเป็นฉากยากฉากหินไหมคะ
อืม
ยากแหละครับยากสำหรับผมนี่น่าจะเป็นฉากเต้นรำ
อืม
เพราะว่าเราเต้นรำไม่เก่งไงเราก็
อ๋อนึกว่าเต้นเก่งต้องพยายามทำให้เก่ง
ไม่เก่งครับไม่เก่ง ผมไม่ชอบเต้นรำเลยแต่ต้องมาเต้นแทงโก้แล้วก็เป็นอะไรที่เราไม่คุ้นด้วยแทงโก้นี่ก็
เออ
ค่ะ
ต้อง
ค่ะ
มาฝึกกันใหม่มาเรียนใหม่ไปเข้าคลาสสอน
ค่ะ
การเต้นกันเลยอย่างนั้นเลย
อืม
แต่จะบอกว่าไปทำข่าวตอนถ่ายทำฉาก
เออ
ใช่
แทงโก้นี่เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
พี่ก้องคือป้าแจ๋วที่นั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์บอกว่าโอ้โหเคลิ้มนี่ขนาดเต้นไม่
ใช
ไม่
่
เพิ่งหัดไม่กี่ชั่วโมง
เป็น
เป็นเลยค่ะก็คือเรียนแค่แบบ5
เออ
นาทีปุ๊บเป็นแล้วแต่แบบหืม จริง
<laughs>
จริงค่ะ คือเก่งเก่งจริง ๆ คือเหมือนพี่ก้องนี่คือให้เรียนอะไรก็เรียนแป๊บเดียวก็จะเป็นได้เลยอย่างมันจะมีฉากปั้นหม้อด้วยค่ะ
อ่า
เออ
ค่ะ
แป๊บเดียวแบบขึ้นเป็นรูปแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยคือเขาแบบไวอะค่ะ
อืมก็มีหัวทางด้านของศิลปะนะคะ
อืม
ศิลปะค่ะ ใช่
อืม
ก็ไม่ยากไม่ยาก
มีการบอกจังหวะลิต้าอีกนะยังยังยังโอเคไป
ค่ะ <laughs>
ค่ะ
นึกว่าจะบอกนักดนตรีนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
มีความประทับใจในตัวละครตัวไหนบ้างสำหรับเรื่องนี้โดยส่วนตัวของเราเองนะคะ
ก็ประทับใจสุดเลยครับ
ค่ะ
คุณไก่กับคุณไข่
<laughs> เพราะ
ก็สนุกดีเวลาเข้ามาที่กองก็เฮฮาดีครับแล้วก็ต้องพยายามฟังเขาให้รู้เรื่องแรกๆเนี่ยเราจะฟังไม่รู้เรื่องตอนหลังๆเราจะเริ่มชินกับสำเนียงเขา
ค่ะ
อ่า
อืม
แม่หนูเล็กไก่ไข่หิวข้าว อะไรนะอ๋อแม่หนูเล็กไก่ไข่หิวข้าวตอนหลังก็เริ่มชินเริ่มแบบ
อืม ค่ะ
ทุกคนบอกว่าเอ๊ะพี่เลี้ยงเป็นมอญหรือเปล่า <laughs> เพราะน้ำเสียงไม่มีวรรณยุกต์อะไรเลยนะคะแต่น่ารักมาก
น่ารัก
น่ารัก
ค่ะ
น่ารัก
มากค่ะ
ซิริต้าล่ะคะ
เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
จริงๆค่ะก็คือว่าทุกคนจะต้องตกหลุมรักไก่กับไข่เขาน่ารักมากแล้วก็เขาไม่ดื้อไม่ซนให้เล่นก็เล่นให้หยุดให้ก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ริต้าว่าเขามีเสน่ห์เวลาแสดงอะค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นที่ชื่นชมของทุกคนเลยพี่ติ๊กพี่แอนพี่ก้องริต้าแล้วก็ทุกคนจะตกหลุมรักสองคนนี้มาก
ค่ะ
เขาถามว่าไม่ซนจริงๆเหรอคะ
เออค่ะ
ก็ซนแต่ว่าซนแต่ไม่ดื้ออะค่ะ
ค่ะ
อืม
คือแบบให้มาเข้าฉากก็เข้าฉากให้หยุดก็หยุดเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เออค่ะ
อดทนด้วยมีความอดทนสูง่
ใช
เออเมื่อ
ถ่ายกัน
ไม่งอแ
วาน
ตั้งแต่
ง
เช้าๆถึง 3-4 ทุ่มก็ไม่งอแง
ไม่เคยร้องไห้เลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ไม่เคยร้องไห้เลยแล้วก็ไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ไม่นอน
ไม่นอนด้วย
ใช่คือไม่ต้องหยุดให้เขาหลับแล้วก็มาถ่ายใหม่คือเขาจะแบบน่ารักมาก
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ท้ายนี้มีอะไรจะฝากเชิญชวนเพราะว่าช่วงเรตติ้งดีโหคงกระฉูดแน่ๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ฝากให้ติดตามชมกันนะครับก็จะสนุกขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ก็ใกล้จะจบแล้วนะ
เหลืออีก2 วันเท่านั้นนะ
ใช่
ใช
คะ
ครับ
่
ก็ฝากติดตามด้วยพุธพฤหัสนี้ก็จะจบแล้ว
ใช่ ครับผม
ค่ะใครที่ลุ้นอยู่นะว่าคู่นี้เมื่อไหร่จะสารภาพรักกันสักทีจะรู้ใจตัวเองกันสักทีเนี่ยนะคะก็ต้องติดตามกันว่าจะฟินกันแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
หมอนจะขาดกันไปไหม
เตรียมหมอนนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะพี่ก้องแล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ก็สิริ
ขอบคุณ
ครับ
ต้าด้วย
มากเลยค่
ขอบคุณครับครับ
นะคะค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
ผม ครับ
ค่ะ